สวัสดีครับทุกคน ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ด One Piece OP-09 ที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุด วันนี้ที่ญี่ปุ่นวันแรกแล้วกันนะครับทุกคน ผมได้การ์ดมาเยอะมากๆเลยนะครับ ดูจากตรงหน้าเนี่ยครับ ทั้งหมดที่ผมได้มานะครับ ก็จะมีการ์ดนะครับทั้งหมด 12 กล่องครับ แล้วก็ซองแยกอีกทั้งหมด 87 ซองครับ วันนี้ก็ไปกว้านตะลุยหาทั้งโอซาก้าเลยนะครับ แล้วก็ได้มาเท่านี้ครับ มีส่วนที่จองนะครับ แล้วก็ส่วนที่ซื้อได้วันนี้ครับ เลยพวกซองแยกๆเนี่ยก็ได้มาจากร้านสะดวกซื้อที่เขาขายแยกๆนะครับ2ซองบ้าง3ซองบ้าง10ซองบ้างก็รวมๆกันมาครับ จนได้เยอะขนาดนี้ครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าผมจะเปิดทั้งหมดในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าอาจจะยังไม่ใช่นะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยผมอาจจะมีธุระนะครับ แล้วก็ไม่สามารถไปเปิดการ์ดหรือว่าสุ่มการ์ดให้ทุกคนได้ดูในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ก็ซื้อรวบรวมมานะครับ แล้วก็จะค่อยๆทยอยถ่ายคลิปทีละนิดนะครับ แล้วก็ลงให้ดูครับ ทุกคนจะได้มีอะไรดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมไม่อยากให้มันมีอาทิตย์ที่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็เลยคิดว่าจะค่อยๆทยอยเปิดทีละนิดครับ แต่ก็อาจจะเปิดทั้งหมดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้ามีการ์ดดีๆออกมาผมอาจจะหยุดแล้วที่เหลือไปขายก็ได้นะครับ แต่วันนี้ก็เลยคิดว่าจะเริ่มจากซองแยกก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เริ่มจากซองแยกทั้งหมด 48 ซองก็เท่ากับ2 box นะครับ ก็หวังว่าจะมีอะไรดีๆออกมาแล้วกันนะครับทุกคน ยังไงก็ติดตามซีรีส์นี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ 24 แพ็คแรกกันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นซองแยกที่ได้มาจากหลายๆร้านร่วมกันครับ อาจจะไม่มีอะไรออกมาเลยก็ได้นะครับ ปกติ 1 กล่องเนี่ยอย่างน้อยควรจะมี SR ทัก 3-4 ใบ แล้วก็การ์ดพิเศษ 1 ใบนะครับ แต่ว่าเนี่ยเราพอแยกมาอย่างนี้นะอาจจะมีหรือไม่มีอะไรก็ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ยังไงก็ลองมาลุ้นกันดีกว่าครับทุกคนไปกันทีละ 4 ซองแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะมีการ์ดพิเศษออกมานะครับ อย่างเช่นการ์ด Leader Parallel หรือว่าการ์ด Special ก็ได้ครับทุกคน นี่แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าซองแยกครับ กลัวมันจะไม่มีอะไรออกมาเนี่ยสิครับทุกคน มาครับ เรามาเริ่มกันที่ 4 ซองแรกครับ เดี๋ยวผมขอกรีดก่อนแล้วกันนะครับ มาเช็คว่ามีการ์ดพิเศษหรือเปล่าครับแหมดูจากซองแล้วนี่ขาวล้วนเลยนะครับทุกคนคิดว่าไม่มีอะไรแน่ๆเลยครับ แม้แต่ SR สักใบก็ไม่มีนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับทุกคนเพราะว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ย มันแบบว่าให้ซื้อแบบบางร้านก็แค่2ซอง3ซอง5ซองนะครับ แล้วการ์ด1กล่องเนี่ยมันมีทั้งหมด 24 ซองใช่ไหมครับ มีการ์ดดีๆอยู่แค่ใบเดียวถึง2ใบเท่านั้นครับ โอกาสจะได้มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับทุกคน นี่ครับ เป็นการ์ดเกลือทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีแม้แต่ SR แม้แต่ใบเดียวเลยครับทุกคน วันนี้จะจบเร็วเกินไปไหมครับเนี่ย อย่างน้อยวันแรกนะครับ ก็ขอให้มีการ์ดดีๆสักใบ2ใบนะครับทุกคน ไม่งั้นคลิปมันจะไม่ค่อยสนุกนะครับ มาลุ้นกันต่อครับทุกคน 4 แพ็คถัดมาครับ มาครับ จะมีอะไรดีๆออกมาบ้างไหมครับ โอ้ยทุกคน ซองเกลืออีกแล้ว <laughs> ท่าไม่ดีแล้วครับ การ์ดใบนี้สวยดีครับแต่เป็นการ์ด rare ธรรมดานะครับเนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่มีอะไรออกมาเนี่ยผมหวังว่าไอ้ซองแยกที่เหลือคงจะมีอะไรดีออกมาบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรออกมาเลยครับทุกคน เอาจริงตอนนี้ก็แทบไม่ได้ดูเลยนะครับว่ามีการ์ดอะไรบ้างครับแต่การ์ดแรกของซาโบใบนี้ก็ดูสวยดีนะครับ มีการ์ด leader ครับของลิมูนะครับใบแรกครับแต่ว่าก็ไม่ใช่การ์ดที่เป็น parallel นะครับก็ไม่ได้มีราคาอะไรครับตอนนี้ก็หมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ8ซองครับเดี๋ยวเรามาดู4ซองถัดมากันดีกว่าครับ12แล้วนะครับ SR สักใบก็ยังไม่มีครับปกติแล้วใน SR มันควรจะเริ่มออกมาได้แล้วครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรออกมาเลยครับทุกคน มาครับ12ซองแล้วครับ โอ้โหทุกคน เกลือล้วนๆเลยครับสำหรับ12ซองแยก12ซองแรกนะครับ พูดผิดพูดถูกเลยครับแหม มันจะไม่มีอะไรออกมาเลยเหรอครับ เห็นหลายๆคนเนี่ยได้การ์ด comic ที่เป็น ใบแพงๆนะครับจากซองแยกก็มีครับทุกคนอันนี้มันก็แล้วแต่ดวงนะครับบางคนซื้อทั้งกล่องซื้อยกลังไม่ได้แต่ซื้อซองแยกก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ท่าไม่ดีแล้วครับทุกคน นะครับหมดไปทั้งหมด12ซองครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ยังไม่มีแม้แต่ SR สักใบเลยครับหวังว่ามันจะมากองอยู่หลังๆนะครับทุกคน มาลุ้นกันต่อครับ4ซองถัดมาครับ ตอนนี้อย่างน้อยๆขอ SR ออกมาสัก1ใบก็จะดีใจมากๆนะครับ มาลุ้นกันต่อครับ ชึบ เหมือนจะเห็นมีการ์ด leader 2ใบนะครับแล้วเหมือนจะมีการ์ดด้งแบบพิเศษหรือเปล่าครับใบนี้ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นการ์ดพิเศษเลยครับทุกคน นะครับอ่ะของบาร์กี้ออกมาแล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่การ์ด parallel ครับแล้วเหมือนจะเห็นใบสีม่วงๆนะครับ น่าจะเป็นของนิโกโรบินครับอันนี้ก็ไม่ใช่ parallel นะครับ นะครับความน่ากลัวของซองแยกครับจริงๆไม่ค่อยแนะนำนะครับเวลาไปซื้อซองแยกตามร้านสะดวกซื้อเพราะว่ามันโอกาสได้น้อยครับทุกคน น่าจะประมาณ1หรือ2ใน24เลยนะครับ อ๋อไม่ใช่การ์ดด้งแบบพิเศษครับโอ้อันนี้ได้การ์ด leader มาทั้งหมด3ใบเลยนะครับของทิจิของบากี้แล้วก็ของโรบินครับแต่ก็ไม่ได้มีการ์ดที่เป็น parallel เลยนะครับ เหนื่อยอะทุกคน SR ยังไม่มีเลยครับมาต่อครับอีก3ซองครับ นี่ถ้าซื้อเป็นกล่องนี่น่าจะได้ SR ไปแล้วนะครับอันนี้ ไม่ได้อะไรเลยครับ ขยะล้วนๆเลยนะครับโอ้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  เดี๋ยวนะครับ การ์ดมันหล่นครับ มาครับ มือไม้สั่นไปหมดเลยนะครับ หวังว่าคงไม่ได้ลืมการ์ดอะไรไว้ในซองนะครับ ไปต่อครับ 4 ซองถัดมาครับ โห ทุกคนดูดิ มีการ์ด leader สีแดงน่าจะเป็นของช้างครับ แต่ก็ไม่ได้มีการ์ดพิเศษหรือแม้แต่ SR เลยสักใบครับ เริ่มพูดไม่ออกแล้วนะ <laughs> มันไปกระจุกอยู่ที่ซองอื่นๆหรือเปล่าครับทุกคน คิดว่ายังไงครับ นี่ครับของช้างนะครับ จริงๆใบนี้ที่เป็น leader ผมก็อยากได้นะครับเวอร์ชันที่เป็น parallel ครับ เพราะว่าค่อนข้างสวยและราคาก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ เกลือล้วนๆเลยครับทุกคน เหลืออีก 4 ซองสุดท้ายครับ จะมีอะไรดีๆออกมาบ้างไหมครับทุกคน ไปลุ้นกันครับ ถ้าไม่มีเราก็ยังเหลืออีก 24 ซองถัดมานะครับ แต่ออกมาสักใบเถอะ SR ก็ได้ครับ มาครับ ชื่อเหมือนจะมี SR 1 ใบแน่ๆครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใบนี้คือ SR หรือ Parallel ครับทุกคน ไม่รู้ครับ ไปดูกันดีกว่าครับ น่าจะอาจจะเป็น Parallel หรือเปล่าหรือ SR ครับ ช่วงนี้ SR สีกรอบมันเหมือนกันหมดเลยครับ เพราะบางทีมันอาจจะแบบโดนหลอกนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละใบแล้วกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการ์ดอะไรครับ แต่ว่าน่าจะมีการ์ดพิเศษ 2 ใบอยู่ในนี้ครับ ใบถัดมาแล้วหรือเปล่าครับ มาดูกันครับว่าจะเป็น น่าจะเป็น Parallel แล้วครับทุกคน คิดว่าเป็นของใครครับ เหมือนของฟรังกี้เลยป่ะครับ ผมมาจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ว่ามีลายอะไรของใครบ้างครับ แต่น่าจะไม่ใช่การ์ดพิเศษที่แพงนะครับ มาดูกันครับ อย่างน้อยก็น่าจะเป็นการ์ด Parallel ครับ มาครับ 1 2 3 ชึบ จริงๆนะครับ เป็นการ์ดของฟรังกี้ครับ อันนี้เป็นการ์ด SR Parallel ครับ อย่างน้อยก็ยังได้ Parallel มาใบหนึ่งนะครับ คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไปใส่ซองแล้วไปเช็คราคากันดูดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้ราคาใบนี้อยู่ที่ประมาณกี่เยนครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นการ์ด SR Parallel ของฟรังกี้ครับ ราคาใบนี้ตอนนี้นะครับ ราคาวันแรกน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 3,000 เยนครับทุกคน ก็โอเคนะครับ จะได้เก็บไว้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันครับ แล้วก็ยังถือว่าดีนะครับที่ยังได้ Parallel มาครับ ถึงแม้ว่า SR จะออกมาน้อยไปหน่อย แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับสำหรับซองแยกครับ ในนี้ยังเหลือ SR อีก 1 ใบด้วยนะครับ มาลุ้นครับว่าจะเป็น SR ของใครครับ ยังไม่ได้ SR เลยสักใบครับ เพราะฉะนั้นใบนี้ก็จะเป็นใบแรกครับ มาลุ้นกันครับ ไม่ซ้ำแน่นอนครับ 1 2 3 ชึบ ออกมาเป็นของมีฮอกนะครับ นี่ครับ SR ใบแรกของวันนี้ครับ เท่ดีนะครับทุกคน มีคล็อกโคไดแล้วก็มีบาร์กี้อยู่ในรูปภาพด้วยครับ
โอเค ได้ SR มาอีก1ใบแล้วนะครับ แล้วที่เหลือก็เป็นการ์ดธรรมดาหมดแล้วครับ
โอเค หมดไปแล้วซองแรกครับ ได้ Parallel มา1ใบก็ยังดีครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นซองที่2กันดีกว่าครับ ว่าจะมีการ์ดดีๆออกมาหรือเปล่าครับ มาครับทุกคนผมไปตัดมาแล้วนะครับ อีก 24 ซองถัดมาครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าครับ ตอนนี้ครับก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ จริงๆแล้วการ์ดที่อยากได้เนี่ยก็จะมีการ์ด Leader Parallel หรือไม่ก็เป็นการ์ด Special นะครับ comic ถ้าได้ก็ดีครับ แต่ว่าจริงๆไอ้การ์ดที่เป็นซองแยกแบบเนี้ยครับ ได้การ์ด Parallel มาสักใบหนึ่งก็ดีใจแล้วนะครับทุกคน ไม่หวังมากไปกว่านี้แล้วครับ ขอแค่ Parallel ครับ อีกสัก2ใบก็ดีครับ เพราะว่ากองแรกนะครับค่อนข้างขาดทุนครับทุกคน
มาครับ ลองมาดูสีซองแรกกันครับ
จริงๆ SR ก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้ SR ก็ยังไม่ออกมาเลยครับ เนี่ยครับ เกลือล้วนๆอีกแล้วครับทุกคน แล้วได้การ์ด Leader สีเขียวมานะครับ น่าจะเป็นของริมูครับ ซึ่งก็ไม่ใช่การ์ด Parallel นะครับ ผมว่าร้านที่มันขายซองแยกแบบ 12 ซองอะไรอย่างเงี้ย มันยังพอได้ลุ้นนะครับ แต่แบบพอเวลาเราซื้อได้แบบ 5 ซอง 2 ซองเนี่ยค่อนข้างยากครับทุกคน
เนี่ยครับของริมูจริงๆเลยครับ 4 ซองแรกก็เกลือไปแล้วเรียบร้อยครับ
สงสัย เขาอยากจะให้ทุกคนติดตามช่องของผมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรออกมาเนี่ย ทุกคนก็ยังอยากจะดูต่อไปใช่ไหมครับว่ากล่องที่เหลือหรือว่าซองแยกที่เหลือผมจะมีอะไรดีๆออกมาหรือเปล่านะครับทุกคน ถ้าเกิดว่ามันเผลอออกเร็วเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีอะไรให้ลุ้นต่อนะครับ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ เรามองโลกในแง่ดีไว้ครับ แต่รีบๆออกเถอะครับ <laughs> อยากให้รีบๆออกนะครับ มาครับ ต่อครับอีก4ซองถัดมาครับ แล้วเหมือนจะมีการ์ด SR 1 ใบครับ แหมดูข้างบนแบบนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นการ์ด Parallel นะครับ แต่มาดูข้างล่างก็รู้เลยครับ เป็นขอบของ SR ธรรมดาครับ แล้วมี SR แค่ใบเดียวด้วยนะครับทุกคน
มาลุ้นกันครับว่าจะเป็น SR ของใครครับ สีออกม่วงๆครับ
ทุกคนพอจะเดาออกไหมครับว่ามี SR ของใครที่สีออกม่วงๆบ้างครับ
มาครับ ใบถัดมานะครับอ๋ออีก1ใบครับ นี่ครับ
เบนแบ็กแมนหรือเปล่าเนี่ย มาครับ 1 2 3 ชึบ ไม่ใช่ครับ เป็นของทิจิหรือว่าคุโรฮิเกะนั่นเองครับ ใบนี้ที่เป็น Parallel ก็ค่อนข้างสวยนะครับทุกคน โอเค ผมได้ SR มาเก็บอีก1ใบแล้วครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองแป๊บหนึ่งนะครับ ใส่ซองเสร็จออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ SR ผมขออนุญาตไม่เช็คราคาแล้วกันนะครับ เพราะว่าราคามันก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าเยนเท่านั้นเองครับ แล้วเดี๋ยวราคามันก็น่าจะหล่นลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ต่อครับ ที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรออกมาแล้วครับ เพราะเมื่อกี้เห็นเหมือนจะมี SR แค่ใบเดียวนะครับ นี่ครับ โอ้ ล้อใบนี้เท่นะครับ จริงๆอยากได้ที่เป็น Parallel ของใบนี้เหมือนกันครับ ค่อนข้างสวยเลยครับ มาครับทุกคน อีก4ซองถัดมาครับ กลัวมันจะไม่มีอะไรออกมานี่สิครับ มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แค่นี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้ผมมากๆแล้วนะครับ โอ้ยังมีการ์ดเหลืออีกอยู่ในนี้ครับ โอเค มาลุ้นกันต่อครับทุกคน ชื่อ เกลือล้วนๆอีกแล้ว มีการ์ดสีน้ำเงินออกมานะครับ ของบักกี้ครับ ซึ่งใบนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ การ์ด leader ธรรมดาครับ แม้ครั้งนี้ไม่มีอะไรดีๆออกมาเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยซองแยกผมจะค่อนข้างโชคดีนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือ ขาดทุนกว่าซื้อแบบกล่องอีกครับ อย่างนี้ซื้อแบบกล่องน่าจะคุ้มกว่านะครับ ก็เอาไปเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ ว่าคนที่มาที่นี่ถ้าหาซื้อแบบกล่องไม่ได้ควรจะซื้อแบบซองแยกเปิดหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดจะซื้อมาแบบว่าดูนิดๆหน่อยๆก็โอเคนะครับลุ้นๆเอาครับ แต่ถ้าจะคาดหวังให้มีการ์ดดีๆออกมาตามจำนวนของกล่องนี้ก็อาจจะค่อนข้างยากนะครับทุกคน มาครับ4ซองถัดมาครับ ตอนนี้ผมเหลืออีก12ซองสุดท้ายแล้วครับ ก็ยังคงหวังว่าจะมีการ์ด parallel ออกมาสักใบหนึ่งนะครับ โอ้โห แล้วก็มีการ์ด SR มาอีก1ใบครับ ทุกคนเห็น SR แบบนี้แล้วทุกคนรู้ไหมครับ มันเหมือนใบเมื่อกี้เลยนะครับ น่าจะเป็นของทิจิหรือเปล่าครับทุกคนดูดิ ขนาดผมเปิดซองแยกออกมานะครับ SR ยังซ้ำเลยครับ นอกจากจะไม่มีอะไรดีๆออกมาแล้วยังได้ SR ซ้ำอีกครับ เศร้าเหลือเกินครับทุกคน มีการ์ดใบไหนทุกคนอยากได้กันบ้างไหมครับ นี่ครับ ได้ SR ของทิจิซ้ำมาแล้วครับ ก็หวังว่าจะเป็นการ์ดที่แพงแล้วกันนะครับ เพราะผมก็คงจะเอาใบนี้ไปขายครับ จะถ่ายได้ถึงพันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ถึงครับ แล้วทิจิออกมาถึง2ใบเลยครับทุกคน เหลืออีก8ซองสุดท้ายครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ผมเยอะๆหน่อยนะครับทุกคนมาครับ โอ้ มันติดอะไรสักอย่างนะ ทุกคนผมเซ็งแล้วผมก็เศร้าครับ ปลอบใจผมหน่อยได้ไหมครับ ดูกันต่อไปเรื่อยๆครับ อาจจะมีอะไรออกมาก็ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ มาครับ4ซองถัดมาครับ โอ้ยทุกคนเหมือนจะมี SR 1ใบแล้วใบนี้น่าจะเป็นการ์ด Secret ครับ นะครับ เพราะว่าเป็นขอบทองนะครับ ไม่รู้จะเป็น Secret ของใครนะครับ ของลูฟี่หรือว่าของโรเจอร์นะครับ เหมือนของโรเจอร์จะแพงกว่าหรือของลูฟี่จะแพงกว่าไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวขอไปดูนะครับ ว่าจะเป็นของใครแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คราคากันครับ ของใครครับเนี่ยน่าจะของโรเจอร์หรือเปล่าครับทุกคนมาลุ้นกันครับ 1 2 3 ชึบนี่ครับ เป็นการ์ด Secret ของโรเจอร์จริงๆด้วยครับ แล้วสวยมากๆเลยนะครับ แม้เสียดายครับ ถ้าใบนี้เป็น parallel ครับ หรือไม่ก็เป็นการ์ด comic นะครับ จะดีใจมากเลยครับ เพราะว่าตอนนี้การ์ดที่เป็น parallel ก็ราคาเกือบๆ 5,000 เยนนะครับ ส่วนการ์ด comic ทองคำนะครับ ไม่ใช่ทองคำแท้ครับ แต่เป็นสีทองของโรเจอร์ใบนี้นะครับ ตอนนี้ราคาปาไปอยู่ที่ประมาณ 800,000 เยนแล้ว ราคาโหดมากเลยนะครับ สวยดีนะครับใบนี้เดี๋ยวขอไปใส่ซองแล้วไปเช็คราคากันดีกว่าครับ ใส่ซองแล้วก็เช็คราคามาแล้วเรียบร้อยนะครับ การ์ด Secret ของโรเจอร์ใบนี้ครับ ราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ 1,500 เยนครับทุกคน ราคาไม่แย่เลยนะครับ แต่เกิดเทียบกับของลูฟี่ของลูฟี่จะแพงกว่านะครับ อันนี้ก็ถูกกว่าครับ ของลูฟี่น่าจะราวๆประมาณ 2,000 เยนครับ แต่อย่างน้อยก็ยังได้การ์ดพิเศษของโรเจอร์มานะครับ ไม่แน่ครับ ผมได้การ์ดใบนี้มาไม่แน่ว่าซองแยกอื่นๆนะครับ ผมอาจจะได้การ์ด special หรือ comic อยู่ในนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าการ์ด special หรือ comic มันมักจะมาพร้อมกับการ์ด secret ครับ หรืออาจจะเป็นกล่องที่มีแค่ secret ใบเดียวก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้น4ซองสุดท้ายกันต่ออ่ะยังขอโทษครับ เราเหลือ SR อีก1ใบในนี้ครับ ผมลืมไปแล้วเนี่ย มาดูกันต่อนะครับ ว่า SR อีกใบหนึ่งจะเป็นของใครครับ หวังว่าจะเป็นใบที่ยังไม่ได้แล้วกันนะครับ โอ้โห เหมือนโดนแกล้งเลยว่ะ มาดูกันนะครับทุกคน 1 2 3มีฮอกมาทำอะไรเนี่ย ทุกคน ดวงคนมันจะไม่ได้ขนาด SR มันยังซ้ำเลยครับ มีตั้ง10แบบได้ซ้ำมาทุกแบบเลยครับ อะไรกันวะเนี่ยวันนี้ เซ็งนะครับ มาครับ มาดูสีซองสุดท้ายแล้วกันนะครับ ว่าจะมีอะไรดีๆออกมาหรือเปล่าครับทุกคน มาครับ สีซองสุดท้ายครับ มาช่วยกันลุ้นแล้วกันนะครับ ว่าจะมีอะไรดีๆออกมาหรือเปล่าครับ ก็หวังว่าจะมีการ์ดดีๆออกมาแล้วนะ ไม่งั้นเกลือเลยครับ เศร้านะครับ เราเปิด โอ้โห ทุกคน การ์ดด้งแบบพิเศษออกมาแล้วครับ เนี่ยครับ แต่ก็ไม่ได้การ์ดที่แพงอะไรนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นลายของช้างนะครับ ครั้งนี้ครับ ไปลุ้นกันดีกว่าครับ ว่าจะมีการ์ดพิเศษอะไรออกมาเพิ่มเติมไหมครับ แต่การ์ดใบสุดท้ายน่าจะเป็นการ์ดด้งนะครับ โอ้ มีการ์ด SR 1ใบครับ เอ๊ะ อ้าว มีการ์ด parallel อีก1ใบออกมาแล้วครับทุกคน สีเหลืองๆครับ ของใครครับเนี่ย อุ้ยไม่ใช่การ์ด comic ใช่ปะ น่าจะไม่ใช่ comic นะครับ ไปดูกันครับว่าจะเป็นของใครครับ เหมือนจะมีการ์ดด้งแบบพิเศษ มีการ์ดพิเศษ1ใบนะครับ ที่เป็น parallel แล้วก็การ์ด SR ครับ น่าจะใบถัดมาแล้วครับ ของใครครับ ใบสีเหลืองครับ อ้าวทุกคน SP ป่ะเนี่ย เหมือนจะเป็นการ์ด special เลยครับ แล้วสีเหลือง คิดออกแค่ใบเดียว <laughs> คิดออกแค่ใบเดียวเท่านั้นครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าครับ ไปดูกันครับทุกคน ว่าจะเป็นการ์ด special ใบที่ผมคิดเอาไว้หรือเปล่าครับ มาครับ 1 2 3 ชึบ อ้าว เราได้จริงๆเลยครับ เป็นการ์ด SP ของนามิครับทุกคน โอ้ยคิดว่าจะไม่มีอะไรออกมาแล้วมาออกอยู่ที่4ซองสุดท้ายเลยครับ โอ้โหแล้วใบนี้แพงด้วยครับ ถ้าผมจำไม่ผิด SP ของนามิ ถ้าไม่รวมสีใบที่เป็นประกาศจับนะครับ ใบนี้แพงที่สุดเลยครับ แล้วมาอยู่กับซองแยกครับ ซึ่งไม่รู้มาได้มาจากร้านสะดวกซื้อร้านไหนด้วยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับทุกคน อุ้ยโคตรสวยเลยอะแล้วได้มาแล้วครับจากการเปิดซองแยกครับ โอ้โห โชคดีมากๆครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองแล้วเดี๋ยวไปเช็คราคากันดีกว่าครับ ใส่ซองแล้วก็เคสแข็งมาแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน การ์ด special ของนามิใบเนี่ยครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เราประมาณ 19,000 เยนครับ ต้องบอกว่าราคานี่จุกมากเลยนะครับ คุ้มแล้วครับวันนี้ เพราะว่า 2 กล่องน่าจะประมาณ 10,000 ใบนี้ก็ประมาณ 20,000 นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าไอ้ที่ซื้อมาที่เหลือเนี่ยมันจะเกลือหรือเปล่านะครับ เราดูแค่วันนี้นะครับ พอแล้วครับ ไอ้กองที่เนี่ยครับที่กำลังจะเอาไปเก็บเอาไว้เนี่ยก็คือไม่บ่นแล้วครับ เพราะว่าได้ใบนี้มาแล้วครับ แล้วสวยมากจริงๆครับทุกคน โอ้โห คุ้มแล้วครับ ได้ใบนี้มาใบเดียวรู้สึกว่าวันนี้หายเหนื่อยนะครับ แหมเมื่อกี้ก็ลุ้นมาตั้งนานครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ เหมือนจะมี SR อีกใบนะครับ ทุกคนจะเป็นของใครครับ น่าจะยังไม่ซ้ำนะครับ เพราะว่าสีนี้ยังไม่เคยเห็นนะครับ เนี่ยครับความสนุกของการซื้อแบบซองแยกก็แบบเนี้ยครับ มันไม่ใช่ว่าพอมีใบหนึ่งออกมาแล้วอีกใบหนึ่งมันจะไม่ออกแล้วนะครับ เพราะว่ามันอาจจะออกเยอะหรือว่าอาจจะไม่ออกเลยก็ได้ครับ นี่ก็คือความสนุกของการซื้อแบบซองแยกนะครับ แหมพอได้ของดีเราพูดกลับลำเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยนะครับ มาลุ้น SR กันก่อนครับ มาครับ ของใครครับ 1 2 3 ชึบ อู้ของช้างนะครับ แล้วผมอยากได้การ์ด parallel ของใบนี้มากๆเลยครับ เพราะสวยนะครับ ขออนุญาตไปใส่ซองก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งครับ เท่มากๆเลยนะครับ ใบนี้อยากได้ parallel จังเลยครับ ขอไปใส่ซองก่อนนะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมได้ SR มาทั้งหมด 3 ใบแล้วครับ ของช้างนะครับ ต่อมาครับ เหลือการ์ดด้งแบบพิเศษใบสุดท้ายนะครับ นี่ครับ สวยดีนะครับ แล้วนี่ก็คือการเปิดการ์ดซองแยกทั้งหมด 48 ซองในวันนี้ครับทุกคน และนี่ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็ไม่แย่นะครับ เพราะว่าได้นามิใบนี้มาทุกอย่างก็คือเปลี่ยนไปเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงจำนวนใบนะครับ ผมได้ SR มาทั้งหมด 5 ใบครับ ถ้าเกิดซื้อ 2 กล่องจริงๆ ควรจะได้ประมาณ 6-8 ใบนะครับ อันนี้ก็คือได้น้อยกว่ามาตรฐานครับ แล้วก็ได้ซ้ำมาด้วยครับ แล้วส่วนของการ์ดพิเศษนะครับ ได้มา 3 ใบครับ ก็เท่ากับจำนวน 2 กล่องพอดีนะครับ ถ้าเกิดเราคิดว่ามี parallel 1 ใบครับ แล้วก็ใบที่เป็น special ก็จะมาพร้อมกับ Secret นะครับ อันนี้ก็เป็นอีก 1 กล่องครับ ก็น่าจะราวๆประมาณ 2 กล่องครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ แล้วถ้าใครยังอยากจะดูการเปิดการ์ดซีรีส์ของ OP09 ต่อไปก็กด Subscribe ได้เลยนะครับ ผมจะค่อยๆทยอยเอาลงมาให้ดูครับ แล้วก็มาลุ้นกันครับว่า ซื้อเยอะขนาดนี้จะมีการ์ดพิเศษที่อยากได้หรือว่าการ์ด comic parallel หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย